สวัสดีจ้า พบกับช่องสวนทอฝันเกษตรวันหยุดจ้า วันนี้จะพามาดูการห่อฝรั่งเนาะ บางทีมันดกมาก เราไม่รู้ว่าจะเลือกเอาลูกไหนห่อ เอาลูกไหนทิ้ง เพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้มันดกมากๆ ลูกมันก็จะเล็ก อุปกรณ์เนาะ ก็จะมีนี่ แปรงสีฟัน แปรงใหม่นะ แล้วก็เป็นถุงห่อ กระดาษบลูฟ แม็กทับกับถุงห่อฝรั่ง จะพับครึ่งเนาะ ขนาด A4 พับครึ่ง แม็กหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก้นถุงก็ตัดแบบนี้เนาะ เห็นไหมจ๊ะ ตัดเพื่อระบายน้ำนะ แล้วปากถุงเราจะไม่เย็บให้มันกว้างมาก เพราะว่าเราจะเอาลูกมันใส่ในนี่แล้วก็มัด เดี๋ยวพาไปดูเนาะ กล้องมาได้เลยจ้ะ อันเนี้ยเนาะ อย่างมันมีสองลูก ถ้าเราเอาไว้ เห็นไหม กล้องเห็นชัดไหม ถ้าเกิดเราเอาไว้ทั้งสอง มันจะไม่ค่อยใหญ่ เราก็เลือก มาใกล้ๆได้ กล้องมาเถอะ ก็ดูลูก อย่างลูกนี่ สองลูกนี่ พลิกดูทั่วลูกเนาะ ลูกนี่มีตำหนิ กล้องเห็นไหม เห็นไหมดำๆนี่ เห็นยัง เห็น อ่ะ โอเค นี่เนาะ มีตำหนิปิดทิ้ง เพราะว่าแม้แต่ตำหนิน้อยๆขนาดเนี้ยเนาะ พอมันโตขึ้น มันจะชัดแล้วมันจะเป็นรอยดำ มันดูไม่น่ากิน โยนทิ้งไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้แปรงสีฟัน อุปกรณ์คู่ใจในการห่อ เลือกแปรงที่มันเป็นขนนุ่มๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกฝรั่งมันจะเป็นรอย ทำความสะอาดเขาให้สะอาดเลยนะ ปัดขี้ฟงขี้ฝุ่น ถ้ามันมีคราบ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาทิ้งให้หมด อ่ะ เสร็จแล้วที่นี่ห่อ เวลาห่อก็คือสวมเขาใส่ลงไปในช่องนี้นะ ดึงนิดนึงเนาะ เพื่อให้มันพองๆออก เสร็จแล้วก็มัด มัดให้แน่น มัดยังไงก็ได้ให้แน่น ไม่ให้มันหลวม จริงๆต้องหากิ่ง เขาเรียกว่ากิ่งบัดดี้ เดี๋ยวหาก่อนจะเอากิ่งไหน โน้มกิ่งบัดดี้ลงมานะ เพื่อ มองเห็นไหม ดึงเนาะ มัดเราก็ดึงให้มันพองๆออก เพื่อให้เขามีที่ยึด มันจะได้ไม่ เดี๋ยวหาก่อน นี่เนาะ กิ่งบัดดี้ มัดให้แน่นก่อน แล้วก็ค่อยมามัดกับกิ่งบัดดี้อีกทีนึง เพราะว่าถ้าเกิดมีแต่เขาเวลาลูกมันใหญ่อะ มันจะหัก มัดไปเลย อ่ะ นี่ เราก็จะเห็นอีกหน่วยหนึ่ง ก่อนห่อก็คือปิดใบให้เหลือน้อยที่สุด กิ่งนี่ อันนี้ไม่เอาเนาะ เอาลูกเดียวพอ เหมือนเดิม ทำซ้ำเหมือนเมื่อกี้เนาะ แปรงสีฟันค่ะ ขัด ขัดให้มันสะอาด เสร็จแล้วห่อ ถ้ามันหลายลูกก็คือบางทีเราก็อยากได้ทุกลูกแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไว้มากเกินไป ลูกมันจะเล็ก มันก็จะไม่ได้น้ำหนักตามที่สวยๆ ที่เราอยากได้เนาะ ก็มัด เห็นไหมกล้อง เห็นไหมกล้องไม่เห็น อ้อมไปข้างนู้น นี่ เสร็จ ดึงถุงให้โป่งๆ อย่าลืมนะ ถ้ามันมีสองลูก เลือกเอาลูกที่สวยที่สุด เราคิดว่าทำความสะอาดแล้วมันห่อได้สวยเนาะ กิ่ง ถ้ามันไม่มีอะไรก็คือรูดทิ้งไปเลย รูดใบทิ้ง เดี๋ยวมันก็รัดใหม่ ก็คลิปนี้สั้นๆ แค่นี้นะจ๊ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องสวนทอฝันเกษตรวันหยุด เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง วันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย